สำหรับการฝึกร่วมผสมไทยสหรัฐ Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่ามีกำลังทหารสหรัฐมาร่วมการฝึกแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนนะคะ มีการหั่นทหารสหรัฐลงมากกว่าเดิมอีกนะคะ จากเดิมเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าทหารสหรัฐเนี่ยจะมา หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ อันนี้ก็ลดลงเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็กำลังทหารที่จะมาฝึกครั้งนี้นะคะ รวมแล้วก็คือ สามพันสี่ร้อยหกสิบ คนนะคะ เป็นทหารไทยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนค่ะ อ่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ อ่า สยบกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้ได้ชัดเจนไปแล้วประการหนึ่งนะคะว่าจะไม่ได้มีทหารสหรัฐเนี่ยมาในประเทศไทยมากถึง สามหมื่นสี่หมื่น คนนะคะ ที่มีข่าวบอกว่าจะมาปฏิบัติการพิเศษนะคะ มา อ่า วาระซ่อนเร้นมีอะไรนะคะ ก็คาดว่าคงหมายถึงเรื่องชายแดนไทยเมียนมานั่นเองนะคะ ซึ่งในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะ อุปทูตสหรัฐคือไมเคิลฮีทนะคะ กับ อ่า บิ๊กโจ้พลเอกณัฐพลบุญงามเสนาธิการทหารนะคะ ได้มีการนะคะตอบคำถามนะคะสยบข่าวลือเรื่องที่ว่านะคะ เอ๊ะ งานนี้เนี่ยทหารสหรัฐเนี่ยจะอาศัยการฝึก Cobra Gold เนี่ยนะคะในการที่จะแอบขนอาวุธยุทโธปกรณ์ส่งเสบียงไปให้กับชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยพม่าหรือเปล่านะฮะเพื่อเอาไปต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่านะฮะซึ่งอุปทูตสหรัฐนะคะไมเคิลฮีทเนี่ยก็ตอบเลยบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยนะฮะเป็นไปไม่ได้และไม่เป็นความจริงนะคะที่สหรัฐจะไปขนอาวุธให้ชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มใดๆในเมียนมานะคะสิ่งที่เราช่วยเหลือโดยมีความร่วมมือกับไทยเนี่ยก็จะเป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและเรื่องของวัคซีนเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นเป็นข่าวเท็จนะคะอย่าไปเชื่อในโซเชียลมีเดียอ่ะอันนี้เป็นคำพูดของอุปทูตสหรัฐนะคะ
Um, that is absolutely false. Uh, the U S uh, government is not involved in supplying weapons to any group, uh, inside Myanmar. Uh, we are looking at opportunities with our Thai counterparts to provide humanitarian assistance, uh, and we're exploring ways to do that, including providing vaccines. Um, but what you've just mentioned about, um, being somehow involved in supplying arms to any group in Myanmar, that is absolutely not true. And I would encourage you not to believe everything that you read on social media.
ในขณะที่ พลเอกณัฐพลบุญงามนะคะเสนาธิการทหารในฐานะฝ่ายไทยแล้วก็เป็นคนเป็นเจ้าภาพร่วมในการฝึกครั้งนี้เนี่ยก็ยืนยันด้วยเช่นกันนะคะว่านะคะครั้งนี้เนี่ยการฝึก Cobra Gold เนี่ยไม่ใช่ว่าทหารไทยเนี่ยจะรู้เห็นเป็นใจกับทหารสหรัฐหรือว่าจะแอบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วให้ทหารสหรัฐเนี่ยขนอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าขนกระสุนต่างๆไปให้กับ ชนกลุ่มน้อยหรือว่ากะเหรี่ยงนะคะที่กำลังต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่าตามแนวชายแดนที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นการชี้แจงถึงกระแสข่าวลือนะคะซึ่งแน่นอนว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่อันนี้ก็เรียกได้ว่านักข่าวเรานะก็ต้องถามเพื่อให้เขาได้ชี้แจงนะคะว่าจริงหรือไม่จริงซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องปฏิเสธแต่ว่าในทางเป็นจริงนะคะก็พิจารณากันละกันว่ามันเป็นไปได้หรือไม่นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องในส่วนของการฝึก Cobra Gold นะคะเชื่อได้ว่านะคะเดี๋ยวก็คงจะมีกระแสดราม่าหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Cobra Gold นะคะซึ่งการฝึก Cobra Gold เนี่ยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคมนี้นะคะแต่ว่าพิธีฝึกเนี่ยพิธีเปิดการฝึกเนี่ยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะโดยท่านบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยจะทำพิธีเปิดแต่ว่าเขาจะเปิดผ่านระบบ VTC นะคะก็คืออ่าเปิดจากที่บก.กองทัพไทยแล้วก็ทางสหรัฐเนี่ยก็จะอ่า VTC จากที่อาคารม้าแดงนะคะที่อู่ตะเภาสนามบินอู่ตะเภานะซึ่งอาคารม้าแดงเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่สมัยก่อนเนี่ยสหรัฐเนี่ยก็จะคล้ายๆว่าเอามาเป็นที่พักที่ตั้งเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยภาพภาพลักษณ์ของสนามบินอู่ตะเภาเหมือนเป็นฐานฐานทัพเล็กๆของสหรัฐเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าไทยกับสหรัฐเนี่ยมีความร่วมมือมี ที โอ อาร์ มีทำ เอ็ม โอ ยู กันในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงนะคะเพราะฉะนั้นฐานสหรัฐเนี่ยเวลาบินไปไหนแล้วก็ต้องการแวะมาพักหรือแวะเติมน้ำมันเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้สนามบินอู่ตะเภาได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะนะคะพิธีเปิดเนี่ยก็จะผ่านระบบ VTC นะคะเพราะว่าที่อาคารม้าแดงที่สนามบินอู่ตะเภากองการบินทหารเรือเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกองบัญชาการในการฝึกภาคสนามของทางการฝึก Cobra Gold ครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าการฝึกครั้งนี้นะคะแม้จะเป็นวงรอบ Heavy Year นะอย่างที่เคย เล่าไว้เมื่อคลิปก่อนๆนะคะว่าปีนี้เนี่ยโดยวงรอบแล้วนะคะสองปีเนี่ยมันก็จะเป็นวงรอบของ Heavy Year นะคะปีที่แล้วกับปีก่อนเนี่ยก็จะเป็น Light Year นะคะความแตกต่างของ Light Year กับ Heavy Year เนี่ยโอเคชื่ออาจจะบอกว่า Heavy Year คือคือ Heavy Year เราก็ต้องคิดว่าโหจัดหนักจัดเต็มใช่ไหมต้องมากันแบบเพียบเลยนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นทำให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ย เกิดกระแสข่าวลือไงว่าโอ้โหปีนี้มันวงรอบ Heavy Year เนี่ยทหารสหรัฐจ้องมากันฮึมจะต้องขนอะไรกันมามันก็เลยเกิดข่าวลือไงว่าจะมาเป็น สามหมื่น สี่หมื่น คนแต่จริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างระหว่าง Heavy Year กับ Light Year เนี่ยนะคะท่าน
สำหรับในส่วนของ
บิ๊กจุ๊บนะพลโทชิชนกนุชฉายาเจ้ากรมยุทธการทหารนะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการการ
ของของการฝึกการ การบรรยากาศของการฝึก
ฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสองครั้งนี้ด้วย
Cobra Gold นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของการฝึก
ก็อธิบายความแตกต่างว่า
เอ เอส นะครับใน
การฝึกในวงรอบ Light Year เนี่ยนะคะเขาจะไม่มีการฝึก ซี พี เอ็กซ์ นะ Command Command Post Exercise เนี่ยจะไม่มีนะคะแต่จะเป็นการฝึกในระดับ Staff เท่านั้นนะคะเป็น Staff Exercise นะคะแล้วก็กำลังเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ว่าเอากำลังทหารมามากหรือน้อยแต่ถ้าการฝึกครั้งนั้นเนี่ยไม่มีงดการฝึกขนาดใหญ่เนี่ยกำลังทหารมันก็จะน้อยลงไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะซึ่งในครั้งนี้นะคะแม้เป็น Heavy Year เนี่ยนะคะแต่ว่ายังมีสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องลดสเกลการฝึกนะลดสเกลทั้งหนึ่งเรื่องของกำลังพลนะฮะซึ่งเขาบอกว่าถ้า ท่านพลโทชิชนกบอกว่า ถ้าเป็นวงรอบการฝึก Heavy Year ในสถานการณ์ปกติเนี่ยนะคะกำลังทหารทั้งไทยสหรัฐและก็มิตรประเทศเนี่ยจะมาประมาณ แปดพันเก้าร้อย กว่าคนนะฮะแต่เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิดนะคะเพราะฉะนั้นก็หั่นลดกำลังลงสองในสามเลยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยกำลังทหารทั้งหมดเนี่ยนะคะทั้งไทยสหรัฐแล้วก็พวกที่มาร่วมฝึกต่างๆเนี่ยรวมแล้วยี่สิบประเทศเนี่ยก็จะมากันแค่ สามพันหกร้อยสี่สิบ คนเท่านั้นนะคะโดยเป็นทหารสหรัฐ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนแล้วก็เป็นทหารไทยอีก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะคะซึ่งเรียกได้ว่านะคะก็ลดลงฮวบฮาบเลยนะคะเพราะว่าในการประชุมร่วมของกองทัพไทยกับ ยู เอส Indo-Pacific ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยทหารสหรัฐเนี่ยจะมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะฮะแล้วก็ ถ้าเทียบกับปีก่อนปีก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็น Light Year เนี่ย วง จำนวนรวมที่มาฝึกเนี่ยก็ประมาณสองร้อยคนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทหารสหรัฐได้มาแค่ห้าร้อยห้าสิบเก้าคนเท่านั้นนะฮะตอนแรกตัวเลขกลมๆเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณมาประมาณสักหกร้อยคนแต่ว่ามาจริงๆเนี่ยที่ การฝึก Cobra Gold เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มาแค่ห้าร้อยห้าสิบเก้าคนเท่านั้นฮะซึ่งการฝึก Cobra Gold อันนี้ของปีก่อนนะสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งฝึกไปเมื่อสอง สอง สิงหาคมนะสองถึงสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าครั้งครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนี่ยห่างกันแค่ไม่กี่เดือนแต่เพราะว่าการฝึก Cobra Gold ครั้งก่อนเนี่ย ยืดมาไงเพราะว่าสถานการณ์โควิดค่อนข้างหนักก็เลื่อนมาจากกุมภามีนาเมษาจนที่สุดมาจนถึงสิงหาเลื่อนไม่ได้แล้วก็เลยต้องมีการฝึกแต่ว่าเป็นการฝึกแบบลดสเกลการฝึกนะคะก็คือไม่มีการฝึกโดยใช้กำลังขนาดใหญ่เช่นเดียวกันกับปีนี้นะคะ Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง แม้จะเป็น Heavy Year แต่ว่าไม่มีการฝึกที่ใช้กำลังขนาดใหญ่นะหนึ่งไม่มีการฝึกการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกนะ Amphibex หรือว่ายกพลขึ้นบกนะฮะไม่มีนะคะแล้วก็ไม่มีการฝึก การอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ความขัดแย้งหรือว่า นีโอ อันนี้ก็ไม่มีนะคะแล้วก็ไม่มีการฝึก CALFEX นะคะหรือว่าไม่มีการฝึก ดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงเพราะว่าสามการฝึกนี้นะโอ้โหใช้กำลังเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อลดสเกลเนี่ยก็เลยไม่มีการฝึกที่ใช้กำลังขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะแต่จะมีการฝึกในระดับเหล่าทัพนะในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งก็ปฏิบัติตามสบคนะคือไม่ให้เกินห้าร้อยคนนะคะในแต่ละพื้นที่ที่มีการฝึกนะคะไม่ให้เกิน กำลังทหารไม่ให้มีรวมกันเกินห้าร้อยคนนะคะก็จะมีการฝึกเป็นระดับกรมสไตรเกอร์นะคะมีของกรมรบพิเศษนะคะแล้วก็ในส่วนของนาวิกโยธินนะคะซึ่งปีนี้นะคะไม่มีการจัดกำลังทางอากาศมาฝึกนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็จะเราก็จะไม่ได้เห็น เอฟ สามสิบห้า จะไม่ได้เห็นการเอากำลังทางอากาศอะไรมาแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะคะแม้ว่าไม่มีกำลังทางอากาศมาเนี่ยนะคะไม่ได้เห็น เอฟ สามสิบห้า คือ เอฟ สามสิบห้า บี เนี่ยเคยมาร่วมฝึกตอนนั้นปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อสอง สองปีที่แล้วเนี่ย เอฟ สามสิบห้า บี เคยมานะคะแต่ยังไงก็ตามนะปีนี้เนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐเอามาเนี่ยก็ไม่มีอะไรไฮไลท์มากนะคะเพราะว่า ทาง JUSMAG เนี่ยนะคะเอ่อ Colonel Bill เนี่ยบอกว่าปีนี้เนี่ยที่เอามาก็มีจรวดจรวดหลายลำกล้องนะคะเป็นจรวด HIMARS นะคะเป็นแล้วก็มี Black Hawk นะเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk สิบสอง เครื่องแล้วก็มีที่มาเนี่ยก็เป็นเรือยกพลขึ้นบกนะคะ แอล พี ดี ก็คือเรือ Green Bay นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนเรือ Green Bay เนี่ยก็จะมีเครื่องบิน อ่า ซี วี ยี่สิบสอง Osprey อยู่แล้วนะคะก็เป็นประจำเรือนะคะซึ่งแหมต้องเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรที่ไฮไลท์นะคะ นะคะนอกจากการฝึกอ่า Cobra Gold แล้วเนี่ยนะคะฐานสหรัฐเนี่ยก็ยังมีแผนฝึกหนุมานการเดียนนะคะในที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยร่วมกับทางทบสหรัฐด้วยนะคะคือเรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ย การฝึกเนี่ยก็จะมีที่กระบี่นะคะที่ประจวบที่ระยองชลบุรีลพบุรีนะคะซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางกองอำนวยการการฝึกก็ยืนยันว่าไม่ได้มีพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ชายแดนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าโอเคถ้าไปฝึกในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็อาจจะสงสัยได้ว่าเอ๊ะไปทำอะไรแถวชายแดนหรือเปล่านะคะซึ่งในการฝึกครั้งนี้เนี่ยไม่มีพื้นที่ชายแดนเลยนะก็เป็นแม้ว่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ยจะเป็นชายแดนพม่าแต่ว่าเขาไม่ได้ฝึกกันที่ชายแดนนะเขาฝึกกันที่ศูนย์การทหารราบนะที่ปราณบุรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีพื้นที่ที่เป็นชายแดนเลยนะคะแหมถ้าถ้ามีพื้นที่ชายแดนเนี่ยรับรองว่าต่อให้ปฏิเสธยังไงเนี่ยนะคะคนก็ต้องไปเชื่อนะคะเรื่องของการไปขนกระสงกระสุนอะไรให้กับ ไปช่วยชนกลุ่มน้อยหรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้นะเชื่อได้ว่าทางเมียนมาเนี่ยเขาก็คงตั้งข้อสังเกตหรือว่าเขาก็คงหวาดระแวงอยู่แหละไม่ใช่หวาดระแวงสหรัฐอย่างเดียวหวาดระแวงเราด้วยนะหวาดระแวงไทยด้วยเพราะว่าแหมนะไทยกับสหรัฐเนี่ยความใกล้ชิดโดยเฉพาะด้านการทหารเนี่ยก็แหมแนบแน่นนะคะแต่ว่านะแหมจะไปร่วมปฏิบัติการแบบนี้เนี่ยมันก็คงไม่ถูกต้องนักนะคะในในเชิงของด้านการเมืองระหว่างประเทศนะแต่ว่าในเชิงความมั่นคงเนี่ยมันก็อาจจะมี แหมมีประเด็นอะไรที่นะคะคงต้องติดตามกันต่อไปนะแต่กลับมานะคะในส่วนของการฝึก Cobra Gold ปีนี้นะคะซึ่งในวันที่แถลงข่าวเนี่ยก็มี Lieutenant Colonel Bill Group นะซึ่งเขาก็เป็นผู้อำนวยการฝึกนะคะเป็นในส่วนของ JUSMAG ไทยเนี่ยก็อันนี้เขาก็มายืนยันว่าในส่วนของ กองกำลังของสหรัฐที่มาเนี่ยเพราะว่าสหรัฐเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบหก นายเนี่ยนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าทั้งทางอุปทูตทั้งอะไรครั้งนี้เนี่ยเขาเน้นมากว่าเขาเนี่ยเคารพเรื่องของกฎเรื่องของระเบียบในการ อ่าอะไรอะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างมากเลยเพราะว่าอะไรสหรัฐอะเขาเข็ดไงคือเขาเจอดราม่ามา หลายครั้งและโดยเฉพาะในส่วนของทหารสหรัฐที่มาเนี่ยมาฝึกร่วมกับทบหรือว่าครั้งก่อนผบทบเข้ามาเนี่ยโอ้โหโดนกระหน่ำโจมตีเลยนะว่าเอาเชื้อโควิดเข้ามาหรือเปล่าเข้ามาแล้วมีอภิสิทธิ์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือเปล่าปรากฏว่าครั้งนี้เขาเน้นย้ำนะว่าทหารสหรัฐทุกคนที่มาเนี่ยต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะแล้วเข้ามาเนี่ยต้องกักตัวเจ็ดวันก่อนนะถึงจะเริ่มการฝึกได้นะฮะแล้วกักตัวเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเขาเนี่ยจะต้องจ่ายค่าที่พักคือโรงแรมที่เป็น alternative อ่า เอส คิว เนี่ยด้วยตัวเองนะคือ quarantine เนี่ยด้วยคือสหรัฐจ่ายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ากักตัวเนี่ยก็พอสมควรอยู่นะแต่อีกทางนึงเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรรายได้นะคะรายได้ของประเทศเรานะคะที่โรงแรมต่างๆก็จะได้จากการกักตัวของทหารสหรัฐก่อนที่จะเริ่มการฝึกในประเทศไทยเพราะฉะนั้นนอกจากกักตัวเจ็ดวันก่อนแล้วเนี่ยก็ต้องตรวจ RT-PCR นะคะแยงจมูกนะคะสองครั้งนะคะแล้วก็ทุกๆเจ็ดเอ้ยขออภัยทุกๆห้าวันเนี่ยจะต้องทำ ATK นะอันนี้เป็นมาตรการที่สหรัฐเนี่ยปฏิบัติตามกฎของสบคแล้วก็ของอ่าคณะกรรมการโรคติดต่อในแต่ละจังหวัดอย่างเคร่งครัดเลยนะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนคนไทยไม่สบายใจว่าโอ้โหทหารสหรัฐมากันเป็นพันคนจะเอาเชื้อโรคเชื้อโรคมากระจายอีกหรือเปล่าแหมตอนนี้เรียกได้ว่าบ้านเราเนี่ยนะตัวเลขผู้ป่วยก็แตะวันละหมื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องอยู่กับอยู่กับโอมิครอนอยู่กับโควิดกันคือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปอ่ะนะฮะก็ต้องอย่าไปตื่นตระหนกนะแต่ว่าอ่ะการฝึก Cobra Gold ครั้งนี้นะก็จะมี ฝึกทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ ประเทศ แต่ว่าประเทศหลักๆนะที่เรารู้กันว่าเป็น participant เนี่ยก็คือที่จะฝึกโดยมีกำลังภาคสนามเนี่ยก็จะมี เจ็ด ประเทศนะคะก็คือมีสิงคโปร์ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สหรัฐเอ้ยขออภัยอ่าสหรัฐ เกาหลี มาเล แล้วก็ไทยนะอันนี้ก็คือ เจ็ด ประเทศนะโดยนะแต่ว่าจะมีการฝึกที่เป็นพวกโครงการช่วยเหลือประชาชนนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาก็กำหนดสร้างทั้งหมดเนี่ยห้าโครงการก็สร้างโรงเรียนอาคารอเนกประสงค์พัฒนาอะไรเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นเป็นการฝึกส่วนหนึ่งที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทหารสหรัฐแล้วก็ทหารมิตรประเทศกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะซึ่งอ่าในนอกจากนั้นเนี่ยนะคะไอการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะมีทหารก็คือทหารจีนนะอ่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่อะไรอ่ะระยองชลบุรีพื้นที่การฝึกเนี่ยนะคะก็จะได้เจอทหารจีนได้เจอทหารอินเดียและได้เจอทหารออสเตรเลียด้วยนะคะสามประเทศนี้นะคะเขาจะมาร่วมฝึกในการช่วยเหลือประชาชนนอกจากนั้นนะคะก็จะมีการฝึกเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มเติมนานาชาติหรือที่เรียกว่า เอ็ม แพ เอ ที นะคะ Multinational Planning Augmentation Team นะคะก็มีสิบประเทศนะคะก็มีบังคลาเทศแคนาดาฝรั่งเศสอังกฤษมองโกเลียเนปาล นิวซีแลนด์ ฟิลิปปินส์อ่าฟิจิแล้วก็เวียดนามอ่าอันนี้ก็รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยี่สิบประเทศนะคะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ สามพันสี่ร้อยหกสิบ คนเป็นทหารไทย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นายนะนายหรือคนเนี่ยนะคะอ้าวก็ สหรัฐเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนนะจะเรียกคนเรียกนายแต่ทหารเราทหารก็เราก็จะเรียกนายนะสิงคโปร์มาห้าสิบนายอินโดนีเซียสิบหกนายญี่ปุ่นสามสิบห้านายเกาหลีสี่สิบเอ็ดนายนะมาเลเซียสามสิบหกนายจีนเนี่ยสิบนายนะอินเดียห้านายออสเตรเลียสิบแปดนายคือจีนอินเดียออสเตรเลียเนี่ยเขามาฝึกเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะคะช่วยของการสร้างโครงการต่างๆนะอ่ะอันนี้ก็ยี่สิบประเทศนะที่จะมาร่วมในการฝึกครั้งนี้แน่นอนนะปีนี้เป็น Heavy Year ก็จะมีการฝึก Command Post Exercise นะ ซี พี เอ็กซ์ นะซึ่งเขาบอกว่าก็จะเน้นเรื่องของการวางแผนแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะปฏิบัติตามแผนที่ได้วางเอาไว้นะคะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีการอ่า Tabletop Exercise หรือว่าการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะนะคะส่วน Field Training ปีนี้ก็งดนะอย่างที่บอกว่ายกพลขึ้นบกไม่มีการยุดสะเทินน้ำสะเทินบกไม่มีอ่า อะไรอะกระสุนจริงก็ไม่มีนะคะอ่ะก็แต่แน่นอนว่าการฝึกยังคงต้องมีอยู่เพราะว่ามันเป็นการฝึกในเชิงสัญลักษณ์นะระหว่างไทยกับสหรัฐรวมถึงมิตรประเทศในแถบนี้ด้วยนะแต่ว่าอีกอันนึงที่ไม่มีปีนี้ก็คือ observer ผู้สังเกตการณ์ก็ไม่มีนะคะปีที่แล้วก็ไม่มีปีนี้ก็ไม่มีแต่ว่าอีกอันนึงนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงคือในการฝึก Cobra Gold เนี่ยก็คือเรื่องของการฝึกอ่า Jungle Survival นะคะพลโทชิชนกบอกว่า การฝึก Jungle Survival เนี่ยจะมีการปรับรูปแบบนะก็คืออ่าปกติเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าการฝึกเนี้ยเป็นการฝึกที่ทหารสหรัฐเนี่ยใฝ่ฝันชอบมากเขาบอกว่าทหารสหรัฐเนี่ยอยากมาอ่าร่วมฝึก Cobra Gold เพราะว่าอยากจะมานี่แหละนะฮะกินเลือดงูนะฮะแหมชื่อรหัสการฝึกก็ Cobra อยู่แล้ว Cobra ก็งูเห่างูจงอางอะไรประมาณนี้ก็ อ่าไฮไลท์เนี่ยก็คือทหารรบพิเศษนะฮะหรือว่าทหารนาวิกโยธินนะฮะอ่าพวกครูครูเนี่ยก็จะมาสอนวิธีการจับงูวิธีการดำรงชีพในป่าต้นอะไรกินได้สมุนไพรผักเผือกอันไหนกินได้กินไม่ได้อันไหนเป็นพิษนะก็สอนให้ทหารสหรัฐรู้เพราะว่า <coughs> ทหารสหรัฐเนี่ยแหมต้องย้อนไปสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยโอ้โหนะพ่ายแพ้เละเทะเลยเพราะว่าไม่คุ้นชินไม่คุ้นชินกับ <coughs> กับต้นไม้ใบหญ้าสภาพภูมิประเทศแล้วก็อากาศร้อนเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำไมทหารสหรัฐต้องอยากมาฝึก Cobra Gold นะคะแล้วก็มาฝึกในภูมิภาคนี้แถบนี้โดยเอาประเทศไทยเป็นหลักนะคะก็เพื่อที่จะทำให้ทหารสหรัฐเนี่ย คุ้นชินกับภูมิภาคแถวนี้ทั้งสภาพอากาศทั้งเรื่องของต้นไม้ใบหญ้าสภาพภูมิประเทศเพราะว่าบ้านเราเนี่ยคล้ายเวียดนามมากที่สุดเอาเอาเป็นว่าแบบนั้นละกันจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ย Cobra Gold นะฝึกกันเดือนเมษาคิดดูโหร้อนตับแลบเลยเมษาพฤษภาจนเมื่อสักหลายปี สามสี่ ปีได้มั้งเออแต่หลายปีเหมือนกันนะจำไม่ได้ว่าปีไหนแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนจากการฝึกช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยมาฝึกกุมภาเพื่อให้อากาศมัน อากาศมันเย็นๆหน่อยนะเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงอากาศเย็นหน้าหนาวจะบอกว่าเป็นหน้าหนาวของเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เรามีหน้าหนาวหรือเปล่านะคะก็อากาศเย็นหน่อยไม่ร้อนเหมือนเดือนเมษาพฤษภาเพราะว่าอะไร ที่ผ่านมานะไปทำข่าวพิธีเปิดนะพิธีเปิดอ่าฝึก Cobra Gold เนี่ยนะคะ โอ้โห ทหารสหรัฐเนี่ยร่วงพลอยร่วงพลอยเลยนะคะยืนยืนรอกลางแดดเนี่ยคือ heat stroke ไงร้อนแล้วเขาโหเขาเขาบ้านเมืองเขาสภาพอากาศหนาวพอมาเจอร้อนตับแลบบ้านเราเนี่ยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นลมนะคะคือแล้วก็ heat stroke กันเห็นเลยยืนก็ร่วงร่วงร่วงกันเลยนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าถ้าร้อนมากเสียเหงื่อมากก็เสี่ยงที่จะเป็น heat stroke นะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าที่เล่าเนี่ยคือ Jungle Survival เนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนนะฮะฝึกให้ฐานสหรัฐคุ้นชินแต่ว่าเนื่องจากว่าเขามีการรณรงค์นะคะอย่างองค์กรพีต้าเนี่ยเขารณรงค์ไม่ให้มีการรังแกสัตว์หรือว่าทรมานสัตว์นะเพราะว่าทุกปีเนี่ยจะมีการเชือดเชือดงูแล้วก็ให้ทหารสหรัฐเนี่ย กินเลือดงูนะคือเหมือนกับว่าเป็นการสอนว่าถ้ากรณีติดอยู่ในวงล้อมในสนามรบเนี่ยแล้วไม่มี อ่าไม่มีอะไรจะกินเนี้ยไม่มีน้ำกินเนี่ยเจองูก็ต้องจับงูแล้วก็วิธีการกินงูเชือดงูกินยังไงนะคะแต่ว่าแหมมันก็อันตรายนะเพราะว่าเวลาเขาอ่าเวลาครูรบพิเศษหรือว่านาวิกโยธินหรือรีคอนที่มาฝึกเนี่ยเขาพอฐานสหรัฐกินเลือดงูเสร็จเนี่ยเขาต้องให้กินเหล้าขาวตามเพื่อไปฆ่าพยาธิฆ่าเชื้ออ่านะแต่ว่าถ้าในสนามรบจริงๆแล้วไปกินเลือดงูเนี่ยนะคะก็ไม่รู้จะมีพยาธิมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าในอย่างนั้นเนี่ยคือเขาก็ต้องหาน้ำมาหล่อเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนแต่ว่าก่อนจะไปกินงูเนี่ยต้องไปกินต้นไม้ก่อนนะคะต้นกล้วยต้นอะไรที่จะกินน้ำที่จะหาน้ำกินได้อันนี้ทหารไทยก็จะสอนทหารสหรัฐไว้เพราะฉะนั้น การฝึก Cobra Gold ตั้งแต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้นักข่าวไปทำข่าวเลยนะคะการฝึกอ่า Jungle Survival หรือว่าการดำรงชีพในป่าเพราะว่าไม่ให้เผยแพร่ภาพที่มีการดื่มเลือดเลือดงูเพราะว่ามันดูว่ารุนแรงและทรมานสัตว์แต่ปีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เผยแพร่ภาพแต่ว่าพลโทชิชนกเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการฝึกเรื่องของการดื่มเลือดงูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ฝึกจริงไม่มีอันนี้จริงเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอันนึงของการฝึก Cobra Gold เลยนะคือไม่มีอีกแล้วนะเพราะว่ามันดูว่าทรมานสัตว์อีกอันนึงก็ดูทรมานสัตว์นะคือ สมมติว่าอยู่ในวงล้อมอยู่อะไรหาอะไรไม่ได้มีไก่ป่าหลงมาตัวนึงเนี่ยโอ้โหนะอ่าถ้า ครูนาวิกโยธินก็สอนทหารสหรัฐว่าถ้าจับไก่มาแล้วเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยเราจะกินไก่ยังไงเราจะอ่าฆ่าไก่ยังไงก็สอนวิธีการควงเลยนะเคยไปดูหวาดเสียวคือจับคอไก่แล้วก็หมุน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 จนขาดคอไก่ขาดนะแล้วก็นั่นแหละถอนขนถอนอะไรแล้วก็เอาไปย่างนะวิธีการอ่าอ่าจุดไฟต้มน้ำต้มย่างไก่อะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ทหารจะต้องทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่านะเป็นจุดเปลี่ยนอีกอันนึงของการฝึก Cobra Gold นะที่จะไม่มีการดื่มเลือดงูเพราะว่าเรื่องของการต่อต้านการใช้ความรุนแรงหรือว่าการทรมานสัตว์นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพรวมของการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง นะที่จะมีพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ฝึกกันไปจนถึง ห้า มีนาคมนะก็เป็นอีกการฝึกหนึ่งที่ถูกจับตามองนะโดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์ด้านเมียนมาภายในยังคงมีการสู้รบยังคงไม่สงบแล้วก็นะเมียนมาก็ยังคงมีปัญหากันอยู่แล้วสหรัฐเนี่ยก็ แสดงออกชัดเจนนะถึงการที่ต้องการที่จะไป อ่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าภาษา ภาษาการเมืองหน่อยก็จะบอกว่าแทรกแซงแทรกแซงไปเคลียร์เพื่อทำให้พม่าเขาสงบอ่ะแล้วก็แต่ว่าก็คงจะถูกจับตามองว่าเอ๊ะทหารสหรัฐเนี่ยจะไปช่วยชนกลุ่มน้อยอะไรหรือเปล่าทหารไทยก็อยู่ใน เครือข่ายถูกกล่าวหามาตลอดนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราก็เรียกว่า buffer state เนี่ยก็สนับสนุนชนกลุ่มน้อยอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยเลิกเรื่องนี้ไปนานแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมีใครอะไรทำอะไรอยู่หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องตรวจสอบกันต่อไปแต่ว่าทางเมียนมาเนี่ยเขาก็คงหวาดระแวงแหละเพราะ ว่า
The rice here, help this old lady plant her rice.
บรรดา เอ็นจีโอ หรือกลุ่มต่างๆที่เข้าไปช่วยด้านมนุษยธรรมกับกะเหรี่ยงหรือว่าชน กลุ่มน้อย
And the Burma Army just opened up on us.
ในเมียนมาเนี่ยก็บางคนเนี่ยก็ เป็นอดีต
This lady comes up to me
ทหารสหรัฐนะคะ เป็นคนเ
with a sack of rice, and she said, you planted it.
ป็นคน เป็นชาวสหรัฐ เป็นอเมริกัน
Last year, about six months ago,
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเอาคุณเป็น
this lady, Malpage, was trying to plant rice.
ทหาร เนี่ยแล้วอาจจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า
The Burma Army fired her up. We didn't help.
หรือว่า
We got fired up, jumped up, helped her plant a little rice.
เป็น นอกเครื่องแบบ มาหรือว่าเป็น ซี ไอ เอมา
She went out late at night and kept planting more.
อัน นี้มันก็เป็นข่าว ลือที่เกิด ขึ้นนะคะซึ่งวาสนาก็
Came back rice.
รู้จักอดีต
Wow.
ทหารท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็ไปช่วยกะเหรี่ยง
So we praying. I thank God that you're not dead.
เดวิดนะคะเขาอยู่ ในนั้นแต่เขา
And I thank God I'm not dead.
ยืนยันว่าเขาไม่ใช่ ซี ไอ เอ
Soldiers were actually
เขาไม่ใช่ แบบว่ารับ
shooting at us.
mission ของ
Last year we were planting rice
ทหารเออของรัฐบาล
at Malphage's field.
สหรัฐมาเพื่อ มา
But they said they didn't like what they were doing and they fled.
ฝึก กะเหรี่ยงนะคะเพื่อให้ไป
And I thank God.
สู้กับทหารพม่าแต่เขามาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยผูกพันเขารักประเทศไทยแล้วก็เมื่อไปอยู่เขาชอบไปอยู่ภาคเหนือแล้วเขาพอรู้จักกับพวกกะเหรี่ยงอ่ะเขาก็ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเขาก็ไปช่วยฝึกฝึกจริงแต่ไม่ได้
Oh, wait, you know.
ฝึกในการ
Try to help her and pray you don't get shot out of the shell.
ที่จะไปต่อสู้ กับเขาแต่ฝึกเพื่อป้องกันตัว
But you do,
เองนะคะฝึกชาวกะเหรี่ยงให้ป้องกันตัวเองไม่ได้มีการเอาอาวุธยุทโธปกรณ์เอากระสุนเอาปืนอะไรไปให้นะคะแต่เขาก็ตกเป็นข่าวลือว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับการไปสนับสนุน
pray and run. So we're trying to plant the rice here, help this old lady plant her rice.
ไปตั้งกองกำลังกะเหรี่ยง เพื่อต่อสู้
And the Burma Army just opened up on us.
กับรัฐบาลทหารพม่านะอันนี้ก็เป็นข่าวลือแต่ว่าตัวเขาก็ออกมาปฏิเสธตลอดอ่ะ เพราะ ฉะนั้นนี่ก็
And the kids were Sharon jumped.
คือภาพ รวมนะที่สหรัฐเนี่ยก็ยังคงถูกจับจ้องอยู่จากการฝึก
A lot of rounds came close to them.
Cobra Gold ครั้งนี้ค่ะอ่ะในส่วนของทหารไทยนะก็เรียกได้ว่าการฝึกนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นประโยชน์นะในเรื่องของการทั้งเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของการพัฒนาการฝึกเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆด้วยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือไทยสหรัฐที่สำคัญในภูมิภาคนี้เพราะว่าการฝึกครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามยาวหน่อยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ